19 เดือน 7 ปี 67 ครับ Copper 11 18,000 BTU 26,500 บาทครับ 0991915164 ช่างบอสลำลูกกา ตัวนี้ Copper 11 นะครับ มี Wi-Fi ตัวนี้เป็น อินเวอร์เตอร์ตัวเริ่มต้นนะครับของ Carrier นะ จะมีเบอร์ 5 เฉยๆ ไม่มีดาวนะครับ ประสิทธิภาพอยู่ที่ 17.6 นะครับ ถ้าอยากได้ตัวเย็นตัวฉ่ำก็ต้องไป X Inverter นะ ติดตั้งไปที่เรียบร้อยครับ ติดตั้งแอร์แทนตัวเดิมตำแหน่งเดิมนะครับ เดินท่อเดินรางนะครับ เรียบร้อย คอมเพรสเซอร์ทำงานเรียบร้อยครับ Carrier เสียงไม่ดังอยู่แล้วนะครับ เสียงเขาก็จะเงียบใช้ได้ งานเรียบร้อยสวยงามครับ มาตรฐานงานติดตั้ง พื้นที่หน้างานนะครับ เก็บกวาดทำความสะอาดเรียบร้อย ลูกค้าพร้อมใช้งานได้เลย ติดต่อช่างบอสได้ครับ 0991915164 0991915164 วันนี้ช่างบอสลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ช่างบอสลำลูกกาครับ 137 คือค่าไมครอนครับ ตอนนี้ช่างบอสติดตั้ง แอร์ Carrier Inverter ครับ หรือว่ามาในรหัส Copper 11 ครับ ขั้นตอนของการ vacuum ทำระบบครับ ประสิทธิภาพการ vacuum อยู่ที่ 137 ไมครอนนะครับ ตอนนี้ประสิทธิภาพดีมากๆนะครับ vacuum ก่อนที่จะปล่อยน้ำยาเข้าระบบ การเดินสายไฟครับ ถูกต้องตามระบบครับ control 3 เส้น main 2 เส้น สาย ground นะครับ เดินให้ลูกค้าครบ ปิดจบครับ อุดซิลิโคนปิดมุมครับ มด แมลง แมง ไม่มีทางเข้าครับ เดินท่อนะครับ เข้าไปยังตัวบ้านนะครับ ขั้นตอนที่สำคัญที่สุด เกือบที่สุดครับ ขั้นตอนที่สำคัญนะครับสำคัญสำคัญมากๆในการติดตั้งแอร์ครับแอร์เย็นไม่เย็นฉ่ำไม่ฉ่ำอยู่ที่การ vacuum ครับ ช่างบอสใช้เครื่อง vacuum ของ CPS ครับ 6 CFM 2 Stage นะครับ มีตัวเช็คประสิทธิภาพการ vacuum ด้วย micron gauge ของ Refco ครับ ตอนนี้พร้อมที่จะปล่อยน้ำยาแล้วนะครับ เก็บงานจบงานเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแอร์ตัวข้างในกัน